สวัสดีครับมาดูล้อราคาโปรนะครับแม็กพร้อมยางขอบสิบแปดปียี่สิบห้าแม็กใหม่ยางใหม่ราคาโปรครับแม็กใหม่ยางใหม่ราคาเท่าล้อมือสองเลยนะแม็กใหม่พร้อมยางนะครับชุดนี้ยางก็เป็นยาง Bridgestone Made in Thailand ขอบสิบแปดแม็ก ที อี ออฟศูนย์แม็กพร้อมยางราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับโอ้โหพี่น้องครับเป็นแม็กพร้อมยางนะครับแม็กพร้อมยางคันนี้นะครับชุดนี้เลยครับ แม็กพร้อมยางในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทโอ้โหบอกเลยว่าราคานี้ ไม่แพงครับใส่ฟรีถ่วงล้อฟรีค่าติดตั้งฟรีค่าบริการก็ฟรีครับแม็กพร้อมยาง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับพี่น้อง นะครับ เอฟ ซี ครับราคานี้นะครับเป็นราคาที่เอาล้อเก่ามา turn ล้อที่ turn ต้องเป็นขอบสิบแปดด้วยกันเท่านั้นนะครับถ้าแม็กขอบสิบแปดมา turn เอาสิบแปดลายนี้ไปนะครับแม็กสิบแปดลายไหนก็ได้รุ่นไหนก็ได้สเปคไหนก็ได้ครับมา turn เพิ่มตังค์แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทพี่น้องแม็กพร้อมยางนะครับยกชุดเลย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ช่างครับช่างครับ แม็กพร้อมยาง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เอาล้อนี้ใส่ล้อหลังได้เลยใส่หลังเลย นะครับแม็กพร้อมยาง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นแม็กเปล่าครับมีหลายสีให้เลือกครับ อ่าจะเข้าไปเลย อ่ายกเข้าเลยยกเข้าเลย เต็มซุ้มพอดีครับถ้าเป็นรถยุคเก้าสิบนะครับใส่อย่างเงี้ยสวยเลยครับเอามาก่อนแล้ว นี่ครับพี่น้องเป็นไงบ้าง นะครับอย่างคันนี้ครับมันจะเสมอซุ้มพอดีเลยเห็นไหม เห็นไหมครับเสมอซุ้มพอดีเลยครับ ตัวนี้เป็น Toyota Tiger ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเสมอซุ้มพอดีเลย ครับใครจะได้แบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาครับ แม็กพร้อมยางนะครับยกชุดเลยครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับโอ้โหราคา ไม่ไม่แพงครับถูกมากครับใครที่กำลังหาล้อสวยๆมาได้เลยที่ร้านจันทร์เซอร์วิสครับร้านนี้อยู่ที่ปทุมธานีครับสังเกตป้ายครับสังเกตป้ายครับนี่เลยครับป้ายจันทร์เซอร์วิสสีเหลืองนี่ครับ อยู่ใกล้กับปั๊มปตทครับนี่ในปั๊มปตทครับ จับซูมภาพแป๊บนึง ปั๊มปตทปทุมธานีครับ อยู่อำเภอเมืองครับถ้าเกิดว่าตรงนี้จะเป็นสี่แยกสันติสุขครับตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นสี่แยกสันติสุขครับนี่ก็จะเป็นป้ายบอกเส้นทางครับปทุมธานีอำเภอสามโคกลาดหลุมแก้วนะครับใครที่จะมาสาขานี้นะครับมาเอาราคาโปร ชุดละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทคือเอาล้อเก่าที่เป็นขอบสิบแปดมาแลกซื้อครับ ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทได้ทั้งชุดเลย นะครับล้อเก่าที่แลกซื้อจะได้ราคานี้คือจะเป็นล้อพวกนี้ครับ สไตล์แบบนี้ครับประมาณนี้ แม็กที่ใช้มาแล้วขึ้นที่เกลือที่กากนะครับ อ่าแล้วก็ยางกินเป็นบ้างๆยางหมดยางไม่ คือง่ายว่าแม็กก็ใช้ไม่ได้ยางก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็เอามาแลกซื้อจ่ายในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ